Welcome back to Ark Survival กันอีกแล้วนะครับทุกคน โอ้โหวันนี้เปิดมาก็เจอกับไททันกันอีกแล้ว เรามาลองทดสอบดูว่าไททันกระทืบเราหนึ่งทีเนี่ย เราจะเลือดลดไปสักเท่าไหร่นะครับผม วอก เลือดลดไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ถ้าเทียบกับเกราะของไอ้ที่ขี่ของทาเปจาร่าที่มีเกราะที่ สองร้อยสี่สิบสี่ ก็ถือว่าลดขึ้นไปดีเหมือนกันนะครับผม ถ้ามีเกราะเยอะเนี่ยมันก็ลดไปเยอะเหมือนกันเลย เราก็สามารถยืนชนกับไททันได้ก็ไม่สบายเท่าไหร่หรอก แต่มันก็เจ็บอยู่นิดนึงแต่ก็ไม่ได้แรงเวอร์แบบที่ผมคิดไว้ในตอนแรกแบบโอ้โหตอนแรกที่ผมกลัวมากเลยนะ ไม่ให้นกผมเจ็บเลยแต่แม้แต่นิดเดียว
สู้กูไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว
อ้าวไอ้ไททันแม่งหยามกู มึงคิดว่าการที่กูไม่เคยฆ่ามึงจะแปลว่ากูฆ่ามึงไม่ได้อย่างนั้นเลยฮะไททัน มาเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาฆ่าไททันกันเลยดีกว่านะครับผมมาดูว่าผมจะสามารถสู้กับไททันได้หรือเปล่า มาเลยไททันคราวนี้กูล่อมึงไปที่น้ำแล้วมึงโดนกูสับหน้าแหกแน่ แต่เดี๋ยวก่อนนะไททันมันกระทืบในน้ำได้แบบว่าอันนี้ผมเสียมากเลยเพราะว่าโลมาผมนี่เลือดน้อยฮะเลือดยังไม่ถึงหนึ่งพันเลยขอสับคอหน่อยนะสับโอ้ยสับไม่ทันเอาใหม่เอาใหม่เอ้ยคราวนี้แหละมึงโดนกูสับหางแน่ไททันนี่เนี่ยนะอุ้ย เดี๋ยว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 เอามันกระทืบใต้น้ำได้นี่นะโอ้ยแย่แล้วผมไม่สามารถสู้มันตัวต่อตัวได้แล้วนะเออมันกระทืบใต้น้ำได้อะแย่แล้วถ้าโดนสับไปทีเนี่ยตายหาแน่อ่ะสับสับแบบลูกตุ๊ดหน่อยแล้วกันนะเออตีแบบลูกตุ๊ดคือตีแล้วก็ถอยตีแล้วก็ถอยจังหวะนี้มันนิ่งก็สับไปเลยสับรัวๆสับรัวๆแล้วพอมันขยับปุ๊บเราก็แค่ถอยแค่นั้นแหละผมบอกแล้วผมอัพ damage มาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการอัพทั้งหมดหรือไม่ก็อาจจะมากกว่านั้นด้วยนะเพราะว่า damage เนี่ยโอ้โหสับทีพันห้าไททันก็มีล้อเหมือนกันนะคือถ้าไททันมันอยู่ใกล้ฝั่งมากๆแล้วพอมันเดินขึ้นมาได้แล้วเนี่ยมันจะวิ่งเข้ามาหาเราเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมแม่โอ้โหเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยถ้ามันอยู่ใกล้ฝั่งนะมันจะมาหาเราแบบนี้เลยแต่ถ้าเราอยู่ออกไปหน่อยนะไททันมันจะแบบเมินเราเหมือนมองไม่เห็นเราประมาณนี้นะครับผมเอออันนี้คือเฉพาะถ้ามันอยู่ใต้น้ำเท่านั้นนะเราไม่สามารถยิงปืนในน้ำได้นะครับผมแต่ถ้าเราขี่โลมาแล้วขึ้นมาบนบกเราสามารถยิงปืนได้แบบนี้นะครับผมนี่ไททันมันมาแล้วโอ้ย ระวังให้ดีมันกระทืบในน้ำได้นี่นะครับผมเราอยู่ห่างฝั่งมากเกินไปนะถึงเราจะยิงมามันก็แบบไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้นฮะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอเรามาอยู่ใกล้ฝั่งปุ๊บอ่ะมันมาเลยมันวิ่งมาแล้วแหละเห็นไหมน่ะโอ้โหดูหน้ามันดิมันอาฆาตแค้นมากกระสุนนิดเดียวแม่งยิงหนังมันทะลุเลยเลยถ้ามันมี skill กัดกูได้มันกัดกูไปนานแล้วอ่าและตอนนี้ไททันก็ลงน้ำมาที่เรียบร้อยนะฮะแล้วมันก็จะไม่สนใจเรา โคตรเหี้ยเลย นิ่งๆแบบนี้พี่ขอนะจ้านี่ฟันฟันฟันคือผมจะบอกว่าถ้าฟันจนเหลือเลือดมันน้อยกว่าหนึ่งแสนเนี่ยก็คือเลือดเก้าหมื่นลงไปนะไททันมันก็จะวิ่งหนีเราอย่างเดียวเลยแม้เราจะเป็นมนุษย์ธรรมดาก็ตามนะคือเราสามารถไล่จับไททันได้เลยนะแต่ระวังโดนมันเหยียบตายหาด้วยและตอนนี้เลือดมันก็น้อยกว่าหนึ่งแสนที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นผมไล่ตามฆ่ามันเลยดีกว่านะมันดีผมแล้ว โคตรคีย์ป๊อตเลยไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาลาดเรานะครับผมเพราะว่าแม้แต่ฉลามเมกาโลดอนเนี่ยมันก็ไม่กล้าตีไททันนะคือตัวที่กล้าตีไททันมีเพียงแค่ตัวเดียวใน map นี้ก็คือกีก้านะซึ่งกีก้าไม่มีแถวนี้อย่างแน่นอน อ้าวทางนี้ไปไม่ได้จ้าโอเคเดี๋ยวผมลงไปไฟกับมันเลยดีกว่านะ <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวผมลงไปสับไล่มันเลยดีกว่าโอ้โหตะกี้อยู่ดีไฟแม่งก็หลุดเฉยเลยไอ้เหี้ยกูโคตรหัวร้อนเลยอะไรวะนี่นะครับผมผมฆ่าไททันได้แล้วคือผมสับกิก้าสับซากมันประมาณสองทีนะกิก้าหมดเลยแต่ไททันต้องสับประมาณสิบสามทีอ่ะคือเนื้อมันเยอะจริงเนี่ยเห็นไหมเลเวลผมก็เพิ่มมาสามเลเวลด้วยนะครับผมรวมกับการเก็บ Explorer Note นะฮะคูณสองก็เพิ่มมาสามเลเวลก็ถือว่าได้อยู่นะเยอะอยู่ซึ่งไอคลิปตะกี้ไล่สนุกมากเหมือนตอนจับ Quetzal เลยนะแต่ Quetzal มันขี่ทาเปแล้วก็ไล่ยิงไงแต่ไททันมันขี่ทาเปแล้วก็ไล่ฟันนะฮะโอ้โหโคตรมันอะเสียดายไม่ได้แคปหน้าจอไม่งั้นได้ปกคลิปแล้วนะอ๋อเพราะฉะนั้นก็ไปหาคอนเทนต์อื่นตามดีกว่าไปไปดูกันอ๋อแล้วคราวนี้เจออัลฟาแรปเตอร์นะซึ่งตะกี้ผมเห็นอัลฟาแรปเตอร์มันไล่แกลลี่มิมัสซึ่งแกลลี่มิมัสไวกว่าอีก เอออัลฟานี่โอ้โหได้ชื่ออัลฟายังช้ากว่าแกลลี่นะครับผมแกลลี่มีแฟนอ่าวันนี้ผมจะมาหนึ่งหนึ่งกับอัลฟาแรปเตอร์กันนะครับผมซึ่งที่ผมเห็นมันกล้ากลัวๆเนี่ยคือผมไม่ได้กลัวว่าไอ้หานี่มันจะฆ่าทาเปผมตายนะแต่ผมกลัวก็คือผมจะไม่ได้ฆ่ามันนั่นเองเพราะอะไรรู้ป่ะไม่ใช่ว่าเพราะมันหนีนะเอาจริงถ้ามันหนีผมตามไม่ทันแต่เพราะว่ามันหายมันเป็นความสามารถพิเศษของทาเปชันลาของผมนะคือถ้าเดินชนตัวอะไรและตัวนั้นตัวเล็กกว่าเนี่ยแม่งมุดดินหายไปเลย อ่ะในเมื่อว่าเลเวลเราเพิ่มขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาจับตัวละคร Freddy Krueger กันนะครับผมซึ่งไอตัวที่ผมจับอยู่เนี่ยตอนแรกมันเลเวลยี่สิบถ้าแม่งสลบยิงสามนัดสลบเลยไม่เอาต้องเอาเลเวลสองร้อยห้าสิบกันทีเดียวนะซึ่งเหตุผมที่ผมเอาเลเวลเยอะเนี่ยเพราะว่าผมต้องการใช้งานมันนะครับผมคือถ้าผมได้สัตว์ตัวอะไรมาเนี่ยคือเอามาใช้งานทั้งหมดฮะไม่ได้เอามาเพื่อความสวยหรือหรือความบันเทิงยกเว้นไอ้ดิพอคอรัสไอหมาน้ำตัวนั้นจับมาทำไมก็ไม่รู้แล้วตอนนี้มันใกล้จะสลบแล้วนะครับผมไล่ฟาดผมใหญ่เลยเป็นไงแล้วโหใกล้สลบแล้ว อาจจะแสบตาหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับผมว่าผมต้องปรับสีมันสุดจริงๆไม่งั้นจะมองไม่เห็นนะมันมืดมาก ก็คือกูก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงภาพมันสวยนะถ้าเป็นมันมืดอย่างเงี้ยกูก็ไม่รู้ก็ต้องปรับแสงให้มันแบบอย่างนี้แหละมันก็จะดูขัดๆหน่อยนะ มึงอย่าไปสลบในน้ำนะเฮ้ย
มึงจะไม่ให้กูสลบเลยนะแต่มึงยิงกูอย่างนี้เนี่ยนะ
ไม่หรอกเหลือประมาณสักห้าดอกอ่ะยิงไปก่อนแล้วกันคราวนี้มันก็คงยังไม่สลบหรอกตอนตอนไปตอนไปทางโน้นตอนไปเห็นไหมเนี่ยถ้าไปจันลามันสบายโอ้โหเท่าเทเลดอนหรือว่าไอ้พวกอาร์เจนทวิตโอ้โหกระจอกมาก มามายิงต่อยิงต่อผมยิงแม่นอยู่แล้วเอิ่ม ยิงแม่นในแบบของละครไทยเออละครไทยก็ยิงประมาณนี้ก็ถือว่าแม่นละเขาอยู่นิ่งๆยังยิงไม่โดนนะคิดดูอ่ะลูกนี้ก็น่าจะสลบได้แล้วนะครับผมมึงสลบเฮ้ยกูขี้เกียจยิงมึงแล้วเออนั่นแหละสลบโอ้ยเครียดแล้วไม่สลบตรง raptor อีกไม่ raptor raptor ออกไป raptor ไม่ไม่อย่าตีเพื่อนกูไอ้เฮีย raptor สองตัวเลยโคตรแม่มึงโอ้ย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 ไปไปโอ้ยเกือบเกือบโดนลากไปแดกแล้วตะกี้ไม่ raptor ตัวนี้ตายตายดิไอ้เหี้ยเออนั่นแหละเออเลยไอ้ตัวนี้อย่าตีนั่นนั่นนั่นแหละตายเออโอ้โหดีนะที่ผมจัดเลเวลเยอะเรื่องมันก็เลยเยอะนะครับโอ้ยแต่ค่า taming ลดเอาไม่เป็นไรเลเวลสองร้อยห้าสิบเลขสวยดีโอเคผมไปเตรียมอาหารมาแล้วมาดูว่ามันยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะตรงนี้นะครับผมผมเอาไอ้หนามนั่นกั้นเอาไว้แล้วอ้าวอ้าวอ้าวหายไปไหนอ่ะอ้าว เป็นเหี้ยอะไรวะ จี เอ็ม กูถามจริงเฮ้ยมันมันไม่ได้ตื่นไวขนาดนั้นนะแต่แบบคือถ้าผมจับตัวอะไรไว้แล้วแล้วมาดูใหม่เนี่ยมันจะชอบหายอย่างเงี้ยไม่รู้เป็นอะไรนะผมดูเรื่องมาแล้วนะฮะผมตอนผมว่างน้ำน้ำก็ไม่โดนไอตัวเทอริซิโนซอรัสนะฮะแบบเฟรดดี้แล้วก็ไม่มีตัวอะไรมาตีมันด้วยเพราะว่าถ้าตีตายเนี่ยมันจะมีไอ้พี่เป็นหีบนะฮะไอหีบที่ใส่ของกรงเล็บของเทอรี่ไว้อะแต่นี่ไม่มีหีบแสดงว่ามันหายไปเลยนะครับผมโอ้ยชีวิตอ้าวแล้วกูโยน torch ทำไมวะเนี่ยโอ้โหนั่น torch ระดับ torch สีฟ้าเลยนะเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรกูมี torch สีฟ้าประมาณสักสามอัน <laughs> มันหายไปจริงๆนะคือมันหายไปจาก map เลยไอ้ตัวนี้ไม่ใช่อ่ะเอออ่ะไม่เป็นไรผม save ไว้แล้วฮะตอนที่ผมจับมันสลบอ่ะโอเคมาดูใหม่ก็ได้มันต้องถึงขั้นเรียกสามเขามาเลยนะถ้าผมกลับไปแม่งหายได้แน่ผมเรียกสามเขามาเลยนะฮะนี่สามเขามาใกล้ๆแล้วจับมาเนี่ยเพื่อใช้งานโดยเฉพาะนะไม่ได้ใช้ให้มันแบบมีความสุขเพราะว่ามันเป็นแบบ เอ ไอ โง่ๆไงเออมันเป็นแค่หุ่นยนต์ฮะไม่ได้มีจิตใจเหมือนมนุษย์สักหน่อยผมบอกเลยนะฮะถ้าผมเป็นประธานของบริษัทอะไรสักอย่างทุกบริษัทนะฮะบอกเลยเจริญรุ่งเรือง ใช้งานหวังผลประโยชน์อย่างเดียวนะครับไม่นึกถึงสุขภาพหรือว่าจิตใจของลูกจ้างกูเลยเห็นไหมเป็นไงคนพ้นยังเรียกพี่อ่ะอ่าตอนนี้มาดูค่า taming กันดีดีกว่านะ taming ประมาณสามโอ้โอ้โหขึ้นดีแล้ว สามจุดสอง ไม่เอาแล้วเอาใหม่ใหม่แม่งเอ้ยขึ้นน้อยนิดเดียวเดี๋ยวผมต้องไปเอาแครอทแล้วเอออย่างน้อยแครอทก็ยังแบบขึ้นได้มากกว่าไอ้เบอร์รี่สีม่วงนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะแต่มันก็หาได้ยากกว่าเช่นกันนะดูซิมีแครอทไหมไม่มีไม่มีไม่มีเลย โอ้ยได้มาอันเดียวไม่พอนะครับผมมามาเอาใส่ไปก่อนแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวผมหาแครอทไปเรื่อยๆแล้วก็ใส่ให้มันไปเรื่อยๆจนถึงตอนเช้าเลยดีกว่านะครับผมไม่น่าจะเป็นตัวอะไรมาตีหรอกนะหลังจากที่ผมถึงตอนเช้าก็ใส่แครอทให้มันประมาณสักสามสิบนะฮะหลังจากที่ให้ไทยมันหามาได้นะประมาณสักยี่สิบนาทีแล้วก็ไปเอายาเขียวมาจากภูเขาไฟนะครับผมแต่ที่ผมคำนวณมาคือมันลดไวมากนะสำหรับค่าสลบของไอ้เทอริซิโนซอรัสเนี่ยคือสองวินาทีมันลดไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบหน่วยคือต้องเติมให้มันตลอดเวลาเว้ยโหไม่งั้นไม่รอดแน่ๆขอให้มันยังอยู่เถิดอ่าผมเห็นท้ายไปแล้วอ่าผมเห็นเทอรี่แล้วโอเคยังอยู่นะอ้าวเฮ้ย raptor ไม่ไม่ไม่ raptor raptor ไม่เอาไม่เอาอย่าให้ค่า taming ลดไอ้สัตว์อ่า passive สามเขาไปก่อนเดี๋ยวสามเขาไปตีโดนฮะไม่ไม่เอา raptor โอเคสวยโอ้ยทำไม raptor เลือดน้อยอย่างวะช่างมันเถอะเลือดลดไหมเนี่ยโอ้โหเลือดลดไปประมาณสักเจ็ดร้อยนะฮะสงสัยมีตัวอะไรมาตีหรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่าผมตีไปโดนเองวะอ่ะช่างมันเถอะตอนนี้ค่าสลบมันก็ลดไปหลังครึ่งแล้วนะมันเรียกว่าอะไรน้อยกว่าครึ่งเออใช้คำอะไรของผมวะเนี่ยโอเคก็ยัดไปรัวๆเลยนะครับผมไม่รู้ว่าแค่นี้จะพอหรือเปล่านะผมว่าไม่พอแน่ๆเลยว่ะไม่งั้นเกมมันไม่ตั้งให้ผมสร้าง sedative ประมาณสักสองร้อยอันหรอกก็ว่าอยู่ sedative สองร้อยอันเนี่ยเอาไว้ทำอะไรอ๋อเอาไว้เพื่อตัวนี้นี่เองนะ <laughs> เออผมก็พูดเป็นจริงด้วยนะครับผมเนี่ยผมเสีย sedative ไปแล้วหนึ่งร้อยอันนะฮะอันนี้คือเก้าสิบเอ็ดอันสุดท้ายที่ผมมีนะตอนนี้นะเออโอเคผมก็รอมันต้องได้ตอนนี้แหละไอ้แต่ละมึงเหลือทำเหี้ยอะไร ศูนย์จุดหก วะโอ้โห อ่าโอเคงั้นผมหลบเลยแล้วกันนะเอ้าไอ้เหี้ยเกมเด้งไอ้สัตว์เอ้ย อ่าโอเคเราก็จับได้เป็นที่เรียบร้อยโอ้โหผมไม่เห็นตอนจับเลยเว้ยอะไรบ้าเลเวลโคตรส้นตีนเลยสองร้อยเก้าสิบเก้าไม่สามร้อยวะนี่ต่อยแม่งโมโหแล้วโอเคเดี๋ยวผมจะ request มาไปที่บ้านเลยละกันนะจ๊ะไม่ใช่ request ไปที่บ้านดิต้องอ่ามา craft ที่ขี่ตรงนี้ก่อนนะครับผมอ่ะโอเคโดยที่ขี่มันต้องนี่ฮะ engram สี่สิบเลเวลหกสิบเก้าผมไม่ตั้งเจ็ดร้อย engram รับในสมิตี้นะครับอันนี้อ่ะใช้ของก็ค่อนข้างจะน้อยอยู่นะไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับแต่ใช้หนังเยอะอยู่ระดับหนึ่งเลยอันนี้ไข่ใครวะอาศัยไปก่อนแล้วกันนะอ๋อไข่มิลกี้นี่เอง และตอนนี้ก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับที่ขี่เฟรดดี้แล้วนั้นเราก็กลับไปที่บ้านเลยดีกว่านะจ๊ะโดยก็จะมีนกยักษ์เควสซอตามมาด้วยเอาไว้ช่วยแบกของนะครับผมเออมันแบกได้เป็นพันกิโลเลยว่ะมันแบกได้มันตันนะแต่ว่าทีเล็กได้แค่ประมาณแปดร้อยเองไอ้สไปโนแค่สี่ร้อยคือเควสซอตัวมันเล็กกว่าอีกนะทำไมมันรับน้ำหนักได้เยอะกว่าวะเนี่ยสไปโนก็ตบได้นี่หว่าแต่ไม่ได้ไม้นะครับผมโอเคมันมาละทุกคนไปดูหนัง Jurassic World Dominion หรือยังครับผมซึ่งมันก็มี freddykrueger ด้วยนะแต่ว่าเฟรดดี้ในหนังดูเหมือนจะตัวใหญ่กว่าไอตัวนี้สักนิดนึงนะฮะแต่ว่าไอตัวที่เหลือเนี่ยตัวใหญ่กว่าเยอะเลย หมายถึงในเกมนะโอ้โหไอพวกสไปโนซอรัสในเกมมันตัวอย่างใหญ่และเฟรดดี้นะครับโอ้โหเหมือนกันนะเนี่ยมันกระโดดไม่ได้นะสำหรับเฟรดดี้นะครับผมซึ่งเฟรดดี้มีท่าอะไรมั่งตบสองหน้านี่เป็นไงโคตรเท่เอาแล้วนกคุณไปไหนวะนะเลื่อนขึ้นนะครับผมเป็นการเกี่ยวไฟเบอร์แบบนี้เลยส่วนเลื่อนลงก็จะเป็นการจิกแบบนี้เลยนะครับผมโอ้โหแต่ละท่าเท่ๆนะนกกูไปไหนวะน่ะเฮ้ยมานี่มันอย่าบินไปเหมือนตัวมึงนกดิ ไอ้เหี้ยเควสซอมันไม่รู้เรื่องชอบไปจอดฝั่งโน้นตั้งแต่ ไอ ดี ที่แล้วละ ที่ผมจับมันมาเพราะว่ามันตัวสารพัดประโยชน์นะฮะมันฟาร์มไม้ได้มากกว่าแท้นะฮะซึ่งไดโนเสาร์กินพืชปกติเนี่ยมันฟาร์มแท้ได้มากกว่าไม้นะ ซึ่งก็จะมีแค่ไอ้แมมมอสกับเฟรดดี้เท่านั้นที่ฟาร์มไม้ได้มากกว่าแท้ทำให้มันแบบดูเก่งไปเลยนะฮะดูมีประโยชน์มากๆเลยแล้วมันก็สามารถฟาร์มเบอร์รี่ธรรมดาได้เหมือนกันนะฮะแต่จะฟาร์มได้น้อยกว่าพวกสามเขาอะไรพวกนั้นนะครับผมแต่ก็ถือว่าฟาร์มได้เหมือนกันนั่นแหละด้วยการชนะจิ้มเดียวแบบนี้นะครับผมฮ่าก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่แน่นอนฮะมือมันเป็นเคียวเพราะฉะนั้นไฮไลท์สุดของมันก็คือการฟาร์มไฟเบอร์นั่นเองนะฮะซึ่งไอ้ฟาร์มไฟเบอร์เนี่ยมันก็สามารถฟาร์มพวกแท้พวกไม้ได้เหมือนกันนะแต่ว่าจะฟาร์มได้น้อยแบบฟาร์มได้ไม่ถึงสิบเท่านั้นเองนะฮะต้นไม้ก็โค่นแล้วเออค่อนข้างแต่เปลืองนิดนึงนะฮะก็ไปใช้ไอ้ทางอื่นดีกว่านะสำหรับการฟาร์มไม้นะครับ คือไอ้ท่านี้มันฟาร์มไฟเบอร์แบบเป็นตัวละครตัวเดียวเลยใช่ไหมที่ฟาร์มไฟเบอร์ได้อะเออก็จะมีไอ้ลิงแบบไอ้ลิงคิงคุงสกรีตี้อะที่แม่งหลุดมาจากเกม อาร์ บี เอส มาไงก็ไม่รู้ละเออจะบอกว่าไอ้ท่านี้มันสามารถสร้างค่าสลบให้กับไอ้พวกไดโนเสาร์ตัวอื่นได้ด้วยนะครับผมไม่อย่างนี้เลยเป็นไงตัวสารพัดประโยชน์จับสัตว์ก็ได้แต่ก็ไม่ควรเอาไปจับสัตว์หรอกอ่ะแล้วก็เอาไว้ฟาร์มหนังได้ด้วยโอ้โหโคตรจะดีนะครับผมคือมันฟาร์มหนังได้อ่ะคือมันไม่มีตัวอะไรที่ฟาร์มเฉพาะหนังได้เว้ยซึ่งหนังมันดีกว่าเนื้ออยู่แล้วนะครับผมถ้าตบปกติก็จะได้เนื้อนะครับผมได้ทั้งเนื้อทั้งหนังแต่ใช้ไอ้ภาพพุ่งตะกี้ก็จะได้หนังแต่แบบแค่หนังอย่างเดียวนะซึ่งก็ถือว่าโคตรดีเพราะเนื้อมันมีใช้เหลือเฟือและตัวมันก็สูงเหมือนกันนะคือตัวมันดูเตี้ยเว้ยแต่สะโพกมันสูงเห็นไหมเออแล้วมันก็วิ่งเร็วระดับหนึ่งด้วยนะประมาณ raptor ได้เลยแล้วนกเควสซอเป็นไรชอบมาจอดตรงนี้วะเฮ้ยเดี๋ยวมันก็โดนซาโก้กัดตายหรอกเออเควสซอนี่ก็ถือว่าเป็นไดโนเสาร์ขนาดกลางแบบประเภทประมาณสามเขาเลยนะครับผมคือถ้า raptor เห็นหน้ามัน raptor ก็กัดอะแต่เวลามันขี้ออกมาเป็นก้อนขี้มันบอกว่าเป็นขี้ของไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ที่กูก็งงเหมือนกันนะสำหรับเควสซอ แค่นี่คือเหตุผลที่ผมจับเลเวลสูงนะเพราะว่าเฟรดดี้เนี่ยคือถึงจับเลเวลสูงมามันอัพแบบเนี่ยเห็นไหมมันอัพนิดเดียวอะสำหรับพวก damage พวก speed ไอ้พวกน้ำหนักอะไรพวกนี้โดยเฉพาะน้ำหนักเลยน้ำหนักเพิ่มแค่ยี่สิบห้าเพิ่มน้ำเหี้ยอะไรวะดูคุ้มสุดก็น่าจะเป็นเลือดนะครับผมอือดูท่าใจมันก็ต๊อกก็ต๊อกต๊อก เฮ้ยมันดูเที่ยวเลยโอ้โหถ่ายไม่ทันไม่งั้นได้ปกคลิปไปแล้วเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปใส่แบบรวมร่างกับบ้านก็ได้นะไอ้เควสซอกูนี่มันจะลงจอดได้แบบว่ามันต้องมีพื้นที่ว่างเยอะจริงๆอ่ะคือมันต้องมีแพลตฟอร์มให้เควสซอไว้ไอ้เหี้ยนี่เรื่องมากไม่เอาดีกว่า อ่ะเอาละเอาละเควสซอกูเริ่มหาที่แล้วอ่ะเอาไปโน่นอีกแล้วโอ้ยเควสซอกูเนาะมานี่กูขี่สไปโนไปแม่งเลยตัวละครบนบกที่ไวที่สุดรองจากแกลิมิมัสมาจอดข้างบนตรงนี้นะข้างบนตรงนี้ไม่มีไดโนเสาร์ดุร้ายนะฮะแรปเตอร์ไม่มีซาโก้ก็ไม่มีโอเคนะอย่าบาดแหลมๆไปที่มันสามเขาด้วยเอ้าแล้วกูเดินชนตัวอะไรวะไอ้นี่สัตว์ดุร้ายรับไม่ได้ นี่ ดูไว้นะถ้ามึงโดนชนใครก็ทำอย่างนั้นเลยนะถึงมันจะเป็นกีก้าก็ตามไอ้เหี้ยต้นไม้ขวางทางตกแม่งเลยไอ้เหี้ยรับไม่ได้แล้วมานี่ไอ้เหี้ยตบตบแม่งตบแม่งรู้ไหมนะเควสสอนถ้าเขาไม่ไปเบียดเบียนมึงก็อย่าไปทำร้ายเขาซะนะเข้าใจไหมเออเห็นไหมกูนี่เป็นคนดีสอนทุกคนแม้แต่ไดโนเสาร์เนี่ยเห็นไหมแต่ใครที่ผมจับมานะโอ้โหผมสอนสติปัญญาดีสุดตั้งแต่ขี่สเก็ตไปสกอย อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้ลูกผมก่อนนะเริ่มผมจะเป็น Freddykrueger สีส้มประมาณนี้เลยคือ Freddykrueger มันสีส้มใช่ไหมไม่ใช่ดิอันนั้นมันเฟรดดี้ในเกม อี อาร์ บี เอส เนี่ยว่ะ <laughs> แต่เฟรดดี้ในเกมจริงมันตัวสีแดงสลับดำนะแต่ไม่เป็นไรผมเอาสีส้มสลับดำให้เหมือนกับเกม อี อาร์ บี เอส ละกันอ่าพอเสร็จแล้วก็ไปได้เฮ้ยเงาอะไรวะเงาโอ้ยเฮียผู้สอนมึงไม่ดีตรงไหนวะถามจริง ช่างแม่งจะไปตามหาที่ไหนก็ไปไปเดี๋ยวกูทาสีก่อนเออ perfect แล้วกูเจ็บอีก โอเคประมาณนี้ตอนนี้อาจเจ็บเจ็บเจ็บอ่ะช่างแม่งเดี๋ยวกูไปถ่ายนอกรอบก็ได้เอาเป็นว่าแต่คลิปนี้ก็ขอจบเป็นเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะครับจ้าบ๊ายบายแล้วเจอกัน bye อ่าเอากลับมาเฉยอืมสักทีไหมมึงสักทีไหมไอ้เหี้ยแต่กูมีตานายเนี่ยยิงแม่งลำบากกูอีกแล้วเอ้ย เอ้ย เอ้ยเหี้ย แม่งมีหินมาทำไมสามอันวะมึงมองอะไรมึงมองอะไรมองอะไรมองอย่างกับกูเป็นดาราหนังโป๊เดี๋ยวกูยิงแม่งเลยเป็นตากุ้งยิงไหมไอ้สิ่งมีชีวิตพวกนี้เขาเรียกว่าสมองนกมึงอยู่ตรงนั้นไม่ได้แล้วก็ลงจอดตรงนั้นเด้อเออถ้ากูเจอนกแล้วกูยิงแม่งเอานกเจอแล้วยิงเลย เฮ้ยขึ้นแล้วนะกูขึ้นแล้วนะแล้วกูจะบอกว่ากูซ้ำด้วยนะนี่แหละสำนวนขวานผ่าซาก สี่ทุ่มแล้วนกกูมันยังไม่กลับบ้านโอ้โหมาอยู่ตรงนี้เลยเฮ้ยเมียเรียกกลับบ้านแล้วไอ้นกเอ้ยเดี๋ยวนะมันจะมีเมียได้ไงมันนกนี่วะ เออจังแม่งกูตามไปรอบที่สามแล้วเนี่ยไอ้เควสซอเวนนี่มึงกลับบ้านมาแล้วกูจะให้มึงนอนนอกบ้าน มัน <laughs> ก็ไม่มีตัวอะไรนอนในบ้านกูยกเว้นกูดิโอ้ย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยมาไงเนี่ยอ้าวแล้วมันมาวางไข่ในบ้านกูด้วย
นี่คือการทดสอบว่ามึงจะหยิบไข่กูหรือเปล่า
ฮะกูเป็นคนดีเพราะฉะนั้นกูหยิบ
What the fuck?
แต่ผมไม่นั่งมายากลผมสามารถคืนให้ได้แบบสองเท่าเลยนะ เออเอาเป็นว่าผมเอาไอ้นี่ออกจากบ้านกูดีกว่ามึงจะออกมึงเข้ามาได้ยังไงวะมึงปีนหลังคาขึ้นมาเหรอ เฮ้ยออกมาจากบ้านกูเดี๋ยวนี้นะโอ้โหแล้วกระโดดไปถึงอีกโอ้ยมึงกระโดดขึ้นไปดิอะไรวะกระโดดไม่ไปอ่ะโอ้โห เรียบร้อยครับติดอยู่อย่างนี้เลยก็เป็นว่าถ้าคลิปนี้ก็จบคลิปจริงๆแล้วสำหรับ part นี้นะครับผมก็ไม่ได้จับไอ้เทอริซิโนซอรัสมานะเออชีวิตก็สบายขึ้นเยอะเลยแหละ แต่ชีวิตกูจะไม่สบายถ้ามึงยังออกจากบ้านกูไม่ได้ได้ออกไปไอ้แมรี่ไอ้เควี่
Nope.
ไอ้พุซซี่
Nope.
ไอ้เฮีย